สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube FC ทุกคนเลยนะครับผม พบกันที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคืออาหารไม่ใช่เหมือนเดิม <laughs> พบกันเวลาเดิมเพิ่มเติมคือไม่ใช่อาหารเดิมๆเสนอเมนูไข่ดาวกับผมไข่ดาวฝีมือตาปู ผัดพริกหยวก อันนี้ซื้อ ของคุณป้าแล้วก็ผักแตงมะเขือ อะไรไม่รู้มากินข้าวกันทุกคน มือล้างแล้ว ผ่านไข่ดาวทอดผ่านวันนี้ พริกหยวกผัดพริกหยวกพริกหยวกไข่กับผม ร้านอาหารดีดาตามสั่ง ของคุณป้า ให้เยอะเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม จริงๆ ไม่ต้องกินกับผักแต่ว่าเป็นคนที่ชอบกินผัก อยากกินน้ำพริกมากกว่า อร่อย ผัดพริกหยวก ข้าวนี้หุงตั้งแต่เมื่อวานเขาอุ่นไว้ อุ่นไว้ครับผม ข้าวแหลกว่าเด้อ พี่น้องเอ้ย ข้าวแหลกว่า ตึงเอามากิน ไข่ดาวยั่วๆจ้า ทอดสองฟอง ว้าย ตอนยุโรปเป็นไงบ้างคะ พัทยาอากาศหนาวค่ะ พัทยาเงียบจ้า ประเทศไทยก็วิบวับติดต่อเนื่องกันจ้า วิบวับวิบวับ พวกลูกเจ้านายคนเนาะไปเที่ยวกันแล้วก็ไม่ป้องกันกันอะไรเงี้ย แล้วไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวพบเมี่ยงนะ เมี่ยง ปลาทู อร่อย <laughs> มะเขือ เข้ากันมาก ตักพริกหยวก <laughs> เข้ากันยังไง ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะจ๊ะ อร่อย กินข้าวกับผักเลิศสุด กินง่ายอยู่ง่ายจ้า กินแบบตาปูนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพราะว่าเราไม่มีเงินทองที่จะไปซื้อแบบว่า กุ้งตัวโตๆหรือไม่ก็ไปซื้อปลาหมึกตัว เท่าขา มาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย กินเท่าที่มีอยู่ พอเพียง เดี๋ยว มีเงินเมื่อไหร่ ค่อยทำคลิปเนาะกินแบบว่า ลงทุนอลังการงานสร้างเรามีเท่านี้ก็กินแค่นี้ อะไรนะสุภาษิตบอกว่า อันจางขี้อย่าขี้ตามจางเลยอ่ะ สุภาษิตน่ะ มันไม่ดี มีเท่าไหนก็เท่านั้น เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน ค่อยทำเนาะ จัดให้เต็มโต๊ะแล้วก็กิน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  กินแบบว่า ให้อร่อย เรามีแค่นี้เราก็กินแค่นี้จงภูมิใจ เข้ามาแล้วก็ถ้าสงสารก็ถ้าเห็นถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกด เอาที่สบายใจ ไม่บังคับกันจ้ะ อร่อย ที่ว่า มีน้ำพริก แค้น ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมก็อยู่ในห้อง แค่เปลี่ยนกับข้าว <laughs> ใครที่รับชมจบคลิปขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อ แล้วก็ ขอให้ช่องปังๆเด้อใครที่รับชมจบคลิปนะ ทุกคนเลยที่รับชมจบคลิปเด้อจ้าที่มาเบิงให้ตาปูเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย